ตีกันแบบนี้
อืม
โอ้แล้วเนี่ยพอเจ็บกันแล้วก็ขายของก็ทรมานแล้ว
ไม่มีความสุขแล้ว
ไม่มีความสุขและแผงอยู่ติดกันด้วยอะนะคะ
เออต้องมองหน้าเห็นหน้ากันทุกวันด้วยเนาะ
จริง
ครับอ่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูดอนผีบิน ดอนผีบินมันมีอะไรทำไมคนถึงอยากได้เสื้อ แล้วแก๊งโจนี่อุกอาจมากคือไปจี้ชิงเสื้อดอนผีบินกลางถนนเลยครับ
เสื้ออะไร
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่าร
ถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
เอฟ บี แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทน หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่น ทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์คสิบแผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นตะกร้าใบใหม่ เพื่อโลกและผ้าที่สะอาดขึ้น Breeze Excel สูตรน้ำ สลายคราบหนักแม้ผ่านมา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พร้อมพลัง Smart Enzyme ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เติมความสะอาดให้ผ้า เพิ่มความใส่ใจให้โลก
บรีสลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยใหม่หมดหัวจรดท้าย กระบะใหญ่แชสซีใหม่ แถมลุคใหม่แต่เฟี้ยว เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Mitsubishi Motors.
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว กระทิงแดงโฉมใหม่ เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณอามาโดโกคอลลาเจน
แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีหน้าจอทีวีฮะถ้าเป็นชาวไทยถ้าเป็นชาวพุทธอาจต้องรู้จักคำนี้หน่อยวันพระกับวันโกน
ใช่ใช่
วันพระวันโกนวันโกนคือวันก่อนวันพระ
ก่อนวันพระค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันพระวันโกนมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์คล้ายๆกันญาติญาติผู้ใหญ่บอกวันพระวันโกนอย่าไปตัด อะไรฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปทำแบบนั้น
อืมถือ
มีหนุ่มคนหนึ่งฮะเป็นหนุ่มงมหอยงมหอยและตายวันโกนพอดีเหมือนแม่เตือนแล้วแม่เตือนแล้วก็ยังไม่ฟังแล้วตายปริศนาขนาดไหนตายแบบด้วยท่าแปลกคือน้ำสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดจมน้ำตาย
อืม โอ้ยเราจะไปจมอืม
จมน้ำตายด้วยความสูงของน้ำหนึ่ง
ได้ด้วยเหรอคะ
เหมือนจะเป็นลมแล้วเอียงตัวลงไปเพราะฉะนั้นก็เลยจมในความสูงแค่หนึ่งไม้บรรทัดเองแต่ที่เหตุการณ์หลอนๆกู้ภัยเจอแทบหัวโกนวันโกนก็เพราะว่าหลังจากกู้ร่างกู้ศพขึ้นมาปรากฏว่าเสียงไซเรนดังสนั่นหวั่นไหวเอาศพก่อนนะเหตุการณ์นี้ผู้เคราะห์ร้ายคือนายอุดมศักดิ์นวล
อ๋อ ค่ะ มีน้ำตื้นจริงด้วย
โต้งฮะอายุสี่สิบแปดเองหนุ่มใหญ่อะนอนตายอยู่ในคูน้ำในหมู่บ้าน
เออ